คุณเอ๋ยและคุณน้ำหวานนะครับจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ โค้ชจ๋ายเป็นไงครับ
เหมือน ต้องมนต์สะกดนะฮะผมความรู้สึกเหมือนโดนทั้งคู่กำลังเล่นของใส่ <laughs> เผลอๆนี่กลับบ้านไปนี่กินข้าวไม่ได้เพราะว่าลืมกลืน แล้วต้องนอนสะอื้นคิดถึงแต่หน้าเขาสองคนด้วยนะฮะ โอ้สุดยอดมากๆเลยฟังเพลินมากๆเลยครับไพเราะเพราะพริ้ง เหมาะมากๆที่อยู่กับทีมแม่คิม สุดยอดมากๆเลยครับ
ขอบคุณครับโค้ชจ๋ายครับ โค้ชก้องครับ
หวานเจี๊ยบ ฟังแล้วละมุนละไมอ่ะ นะชื่นใจฟังแล้วแบบสนอหูสบายหูคือคุณทั้งคู่มีโทนเสียงร้องที่มันอยู่ใน มันกำลังพอดีพอดีอ่ะไม่แหลมไปไม่ ทึบไปกำลังสบายเป็นโทนที่กำลังละมุนละม่อมฟังแล้วสบายหูมากดีทั้งคู่เพราะมากทั้งคู่เลยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ โค้ชโอ๊ตครับ
ครับ มันเหมาะไปหมดเลยครับมันเหมาะตั้งแต่เพลงตั้งแต่วิธีการร้องตั้งแต่น้ำเสียง เสื้อผ้าหน้าผมคือทุกอย่างถูกจัดวางไว้หมดแล้วว่านี่คือ signature ของพี่คิมเลยแล้วก็เห็นแล้วผมรู้สึกว่าเนี่ยเหมาะแล้วที่อยู่ทีมพี่คิมแล้วก็ได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันหวานมากเลยครับมันหวานจริงๆวิธีการทอดเสียงวิธีการ ชายตามองวิธีการเดินทุกอย่างมันสง่างามไปหมดเลยครับขอบคุณที่มาร้องเพลงเพราะๆให้พวกเราฟังนะครับ
ขอบคุณครับโค้ชโอ๊ตครับ เจ้าของทีมครับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมครับ